นะตรงระหว่างสหรัฐนะครับ กับเยเมนนะ สหรัฐนะครับปะทะกับฮูตีนะฮูตีที่อยู่ในเยเมนแล้วกันนะ ฮูตีนะเยเมน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสัญญาณที่หนึ่ง เงื่อนไขที่หนึ่ง นะที่กำลังค่อยๆนะเร่งตัวขึ้น นะผ่านสงครามระหว่างสหรัฐกับฮูตี ซึ่งแน่นอนครับจริงๆแล้วขีดความสามารถของฮูตีเนี่ย ของเยเมนเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้สหรัฐได้ นะแต่ว่าเขาก็ยังพยายามสู้ต่อไปนะมุ่งมั่นที่จะสู้ต่อไปนะสู้ไม่ถอยสู้ต่อไป ส่วนสหรัฐก็เป็นการโชว์แสนยานุภาพทางการทหารโชว์ว่าฉันเนี่ย นะยังเป็นคน แต่มาหลังๆเนี่ยนะนับจากช่วงนี้เห็นไหมครับนับจากช่วงนี้เป็นต้นมาเห็นไหมครับ ขาลง เศรษฐกิจจีนขาลงเพราะฉะนั้น ในช่วงปี 2008 จีนเนี่ยนะเป็นคน ช่วยนะเวลาเกิด Great Financial Crisis นะครับเกิด Great Recession 2008 ในสหรัฐเนี่ยจีนเป็นเครื่องยนต์ที่ดึงโลกให้ฟื้นกลับขึ้นมา แต่รอบนี้เนี่ยสหรัฐอาจจะเจอปัญหาเศรษฐกิจถดถอยหรือ stagflation หรืออะไรก็แล้วแต่จีนเองก็แย่นะครับเศรษฐกิจไม่ดี GDP เนี่ยตอนนี้อยู่แถวๆประมาณ 3-4% นะประมาณนี้ นี่คือข้อมูลในปี 2022 นะ 3% ในปี 2023 ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จีนตั้งเป้าไว้ 5% นะครับแต่ว่า